สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวนะครับพี่น้อง อยู่ตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่สามเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง งัวงามหลายนะครับพี่น้องงัวงามๆสวยๆนะครับ มาเบิ่งมาชมเอานะครับคลิปนี้มันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาพาไปรับชมกันได้เลยครับ พ่อมาอยู่บ่พ่อ
นี่นี่เดี๋ยวคู่คู่ล้วนเนี่ย
คู่นี่ติ
ครับ
คู่นี่นี่เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เศร้าสาม
สองหมื่นสามเนาะ
คือ
ตัวแม่ถือที่สุด นะครับ เบิ่งนะครับแม่ ขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยเอาไปขุนไปเลี้ยงเอานะครับ
เออ
เอา
งัวไปเลี้ยงงัวไปเลี้ยง
ครับงัวเลี้ยงนี่ครับเป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
ครับเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งพ่อยังครับ
ครับ พอไหม
พ่อไม่นะครับมาจากบ้านใดเนาะ
มาแต่ บ้านเชียงพิน
บ้านเชียงพินนะครับพี่น้องเอาสูงประมาณร้อย
ครับ
สามสิบกว่าอยู่วะเนาะพ่อ
ก็สิอยู่นี่ละ
สามสิบห้านี่ละสามสิบห้านี่ละครับพี่น้องเอา โชคโชคมันหมานครับพ่อ
ครับ
ไปเบิ่ง
ผมสิเอาอัน สิบสองครับห้าร้อย
ตัวนี้ ตัวนี้ก็สิบสองห้าร้อยบ่
บ่ครับคู่นี่ไหม
โอ้คู่นี้
คู่นี่มันเป็นแฝดกันครับ
คู่นั่นบ่
งัวนี่นี่ฟ้าแฝด
โอ้สองตัวนี้
แมนครับ
สองตัวนี้
แมน
สิบสองห้าร้อยบ่
ซื้อยังไงครับผม
สิบสองห้าร้อยเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
สิบสามก็ได้ดอกครับตัวแม่ครับลูกบักเค
ตัวแม่เนาะ
เอฟ สามหนึ่งมาสั่นเพิ่นว่า
ลูกเค เอฟ สามหนึ่งอ๋อครับเพิ่นว่าเนาะ
แมนครับ ครับผม
เพิ่นว่ามานะครับพี่น้อง
ฟ้าแฝดครับฟ้าแฝด
สิบสองห้าร้อย
ครับผม
อ๋อตัวนั้นเท่าไหร่
คุณหมอ
โอ้ยนะสิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยเนาะตัวผู้เนาะ
ครับผม
อ๋อครับพี่น้อง
โคมนั่นนี่โคมหนึ่ง
โคมนั่นเท่าไหร่ครับ
เศร้าหกห้าร้อยครับ
สาวหกห้าร้อยนะครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้ ลูกตัวเมียเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเมีย ลูกได้ยักเดือนแล้วครับ ลูกได้จัก
ลูกห้าเดือนครับ ห้าเดือนครับ
ได้ห้าเดือนแม่
ครับผม
แม่สูง
เออมันไหลสี่สิบอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบอยู่เนาะครับ
ครับผม
โอ้ครับพี่น้อง
หัวรุนยางดีครับ
งามๆเลย
หัวรุนยางดีแดงจึ้งครึ่ง
หัวหลุนเนาะ เอาฝากเบอร์โทรเนี่ยครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
หกหนึ่งสามเจ็ด
หกหนึ่งสามเจ็ด
ครับผม
เอาห้อยยังครับ
ไม่ปลื้มครับ
ห้อยปื้มเนาะมาจากบ้านใดเนาะ
ครับ บ้านนักกวางครับ
บ้านนากวางเอาโชคโชคมันหมานครับ
ครับผม ครับผม
แม่สาวสวยๆ ไปตัวต่อไปครับพี่น้อง พ่อกันคือกันสวัสดีครับ เอาเอามาหลายอยู่เนาะ
มาหลายอยู่ค่ะมื้อนี้
เอามาเริ่มเลยครับ
มันมาไม่ใช่ตัวผู้อันนี้ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เนาะ
อยากได้สิบสามเก้าร้อยพี่สัต
สิบสามเก้าร้อยโอ้ตัวแม่สวยๆเลยแม่นี่
งามค่ะ
งามครับหลัง หลังเนื้อๆเลยหลังหนาๆครับพี่น้อง เป็นเตา
ได้สีได้ทุกอย่างค่ะ
สายเนื้อสายขุนเนาะสายเนื้อสายขุนเอาไปเลี้ยงก็ได้ครับปีตัวแม่โอ้สวยๆครับเอา
นี่ตำเมินไปที่
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันเก้ามีสามตัวสี่ตัว
เจ็ด เจ็ดพันเก้าเนาะ
จ้ะหนึ่ง สอง
นี่เนาะ
สามค่ะ
ตัวนี้ตัวผู้
ใช่ค่ะผู้สองแม่หนึ่งราคาเจ็ดพันเก้าค่ะพี่ทิศ
ตัวผู้ เออเจ็ดพันเก้านะครับ
แถมตัวนี้ให้พ่อน้ำแถมตัวนี้ให้พี่น้องเขาน้ำ
เท่าไหร่ครับนี่
ราคาเดียวกันเจ็ดพันเก้าค่ะถ้า
เจ็ดพันเก้า
ถ้ายกเอาเจ็ดพันเก้าเลยสี่ตัว
ครับถ้ายกสี่ตัวนี่เจ็ดพันเก้าเนาะ
เอาลูกมาลูกเอาเร็วลูกเอาเร็ว
ถ้าครับพี่น้อง
ลูกเอาเร็ว
ถ้ายกสี่ตัวนี่ตัวละเจ็ดพันเก้า
ค่ะ
นะครับอันนี้ตัวแม่ตัวตัวผู้
ตัวผู้ค่ะ
เอาตัวนี้
อันนี้เป็นหัวผูเฮ้าหนึ่งสองสามสี่
ครับ
ราคาสิบสามเก้าร้อย
สิบสามเก้าร้อยสี่ตัวเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สี่ตัวนะครับพี่น้องเบิ้งโอ้ครับลำตัวสายเนื้อสายขุนนะครับพี่น้อง
ค่ะได้
เบิ้ลแล้วบ่ครับ
ส่วนตัวสิบเอ็ดเก้าร้อยพี่ทิศ
นี่
บักขาวบักดำบักแดงบักแดง
อืมนี่เนาะ
สิบเอ็ดเก้าร้อย
สิบเอ็ดเก้าร้อยนะครับขาวแดง
ค่ะ ใช่
นะครับตัวผู้บดเนาะ
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดเก้าร้อยนะครับนี่ ครับพี่น้องนี่ สุดนี้จักตัวครับนี่
สี่ตัวพี่ทิศ
สี่ตัวสิบเอ็ดเก้าร้อยนะครับพี่น้องต่อรองได้
ใช่ค่ะ ต่อได้คุยได้ค่ะ
นะครับตัวนั้นตาตัวขาวครับพี่น้อง
แมนค่ะ เนื้อทั้งนั้นค่ะ
เนื้อทั้งนั้นนะครับเอาเบิดแล้วเนาะ
จ้า อันนี้แม่มัน
โอ้แม่ม่านนะ
อาแถมให้พี่น้องเฮาสิบเอ็ดเจ็ดร้อย
สิบเอ็ดเจ็ดร้อยนะครับ
จ้า
แม่เดียว
มีแม่มันทางหลังสองตัว
แม่ม่านข้างหลังไปเบิ้งครับพี่น้อง แม่ม่านใหญ่ๆนะครับพี่น้อง นะครับ
เร็ว
โอ้แม่ แม่ม่านแม่สาวบ่ครับเนี่ย
จ้า
แม่
ทานลูกก็เด้อค่ะ นี่ มันไงพี่ทิศ
อัน ได้ลูกมาไปนี่ครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ
จ้า
ครับ
ความอยากอยากสิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อย
โอ้ไม่ใช่ยี่สองหมื่นสองห้าร้อย
สองหมื่นสองห้าร้อยนะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบแม่นั่น
ใช่ค่ะ แม่หนึ่งสิบสี่ห้าร้อยจ้ะ
สิบสี่ห้าร้อยนะครับพี่น้องแม่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
จ้า แม่นจ้ะเพิ่นเลี้ยงลูกนี่ละลูกเพิ่นแต่หนูแยกออกมา
อ่า แต่ โอ้ลูกเพิ่นน่ะแยกออกมาเนาะ
จ้า แม่นค่ะ
นะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่จ้ะ
หกสี่ห้าสี่ครับ
ห้อยตีบ้านบางยาอำเภอหนองวัวซอคือเก่าจ้า
ครับ ครับผมถ้าเบิ่งบ่ทันจังใดจังโทรสอบถามเข้ามาเนาะ
จ้า ค่ะจ้า
ครับ โชคโชคมันหมานครับ
ค่ะพี่ทิศ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เอามาจากตัวอยู่บ่มื้อนี้
นี่ครับแม่นเบิดเลยอยู่นี่
เอามาหลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะเอา
ครับผม ตัวละเจ็ดพันเจ็ดครับ
ตัวละเจ็ดพันเจ็ดเนาะ
แม่นครับสามตัวตัวละเจ็ดพัน
ตัวแม่บ่ครับนี่
ครับแม่เบิดครับ
แม่เบิดนะครับพี่น้องตัวละเจ็ดพันเจ็ด ตัวแม่เบิดนะครับเอา เอาตัวต่อไปครับ
ตัวนี้สิบสามห้าร้อยครับ
ตัวนี้สิบสามห้าร้อยเป็นตัวแม่เนาะแม่สาว
แม่สาว
แม่สาวนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าอยู่หรอครับ
ครับร้อยสามสิบ
ครับเอาตัวต่อไป
แม่นี่แม่แยกลูกครับทับได้สองเดือนสามเดือน
แม่แยกลูกเนาะ
แม่นหัวโลน
ทับทับได้สองสามเดือนแล้วเนาะ
แม่นเอาไปรุ่นเอา
หัวหลุนบ่ครับนี่
แม่นบ่ทันตรวจท้อง
ยังบ่ทันตรวจท้อง
โลนธรรมชาติครับ
เท่าไหร่ครับนี่
สิบห้าเก้าร้อยครับ
สิบห้าเก้าร้อยนะครับแม่สาวโอ้แม่แยกลูกเนาะ
ครับแม่แยกลูก
แม่แยกลูกนะครับ
แต่ว่าทับได้หลายเดือนแล้ว
ทับหลายๆเดือนแล้ว
ไปรุ่นเอาบ่ทันตรวจท้อง
ครับอันนี้
แม่ม่านครับ
แม่ม่านเนาะ
หกเดือน
หกได้
เศร้ากับห้าร้อยครับ
สองหมื่นกับห้าร้อยเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งโอ้แม่นี่ใหญ่ๆสูงๆนะครับ
แม่ครับร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องเบิ่ง ครับเขาสวยนะครับพี่น้องไทยใหญ่ๆเอา
แม่นี่สิบแปดห้าร้อยครับแม่ลูก
แม่ลูกสิบแปดห้าร้อยลูกตัวแม่เนาะ
ลูกแม่ ครับผม
สิบแปดห้าร้อยนะครับพี่น้องเอากระเบื้องเอา ความสูงกับสิบ่ได้ถามจักหน่อยนะครับพี่น้องให้โทรสอบถาม
นี่สิบสี่ห้าร้อยครับ
เขามาหาเจ้าของงัวครับพี่น้องมันหลายตัว
สิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยนะครับลูกตัวแม่เนาะ
ครับผม
ลูกตัวแม่สิบสี่ห้าร้อยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็สิบสี่ห้าร้อย
เท่าไหร่ก็ครับ
เก้าร้อย
สิบสี่เก้าร้อยเนาะโคมนี่นะครับสิบสี่เก้าร้อยนะครับพี่น้องเอา
มันบ่ได้ยังเลย
โคมนี่เท่าไหร่ครับนี่
ก็มีสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับ สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้องเป็น งัวอันไทยกลางนี่ครับพี่น้อง
ลูกบ่มีกำไรไหมพ่อ
เอา
เก้าพันเจ็ดครับ
เก้าพันเจ็ดนะครับพี่น้องนี่ ตัวแม่เนาะ
ครับตัวแม่
ตัวแม่นะครับเก้าพันเจ็ด เก้าพันเจ็ดนะครับพี่น้อง
ขาดไหม
โอ้สวยๆครับเอามาเบิ่งเอา
ลูก ลูกก็บ่ได้ยังแม่พ่อลูกคิวมากกับเก้าพันหรอ
ก็ยังว่าเป็นต่างคนต่างบ่อนนั่นเนาะ
เอาฝากเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้านะครับ
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มนะครับเอาโชคโชคมันหมานครับสวัสดีครับพ่อ
อ่า
อันนี้เอามาจากตัว
เอามาสามตัวครับผม
อันนี้แม่นแม่เด็กครับนี่แม่นบ่
แมนครับแมนนี่กับแมนแมนกับแมนแมนกับแมน
โอ้ครับ
ซี่ไว้
ครับเอาเริ่มแม่นี่ก่อนพ่อแม่นี่นี่สูง
สูงร้อยห้าสิบขึ้นครับ
สูงร้อยห้าสิบผสมแล้วบ่ครับ
ไอ้ท่านในผสมครับพอขึ้นแล้วครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แม่ลูกผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เอาใส่ลูกเพิ่น
นั่นครับนี่
ลูกตัวใหญ่นี่บ่
ครับลูกตัวนี้นะครับ
โอ้ลูกตัวใหญ่นี่
ครับผม
ป้าลูกสิซ้ำแม่แล้ว
แม่นครับ
ลูกตัวแม่บ่
ครับลูกตัวแม่
ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกไก่บางแค่คน ติงเว่บ่
สติงเล่บ่
ติงเว่
สติงเล่นะครับ
ครับ
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกที่ใดครับนี่
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
ลูกแรกนะครับนี่ แม่เพิ่นนะครับพี่น้องเบิ่ง
นี่ครับแม่เพิ่นนี่
ฟาดงามๆเลยเท่าใดก็พอ
เจ็ดหมื่นครับผม
เจ็ดหมื่นบาทเนาะ
ครับเจ็ดหมื่นบาท
สองตัวนี่เจ็ดหมื่นบาทแยกก็ได้เนาะ
ครับ แยกกันเลยครับแยกกันแยก
แยกก็แยกนะครับโทรมาสอบถามพ่อนะครับเอา
ครับ
ตัวต่อไปพ่อ
ตัวนั่นกันผมอยากได้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเนาะ
ครับตัวนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม ครับ
แม่สาวสวยๆเลยครับพี่น้องเบิ่งโอ้งามเพชรคอนรอนดีนะครับ
อ่า อ่า ลูกซีไว้ครับลูกซีไว้
ลูก ซี วาย นะครับลูก ซี วาย นะครับลูก ซี วาย ครับ ครับ เบิร์ดแล้วบ่พ่อ
เมื่อนะครับ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยครับ
เอาเบอร์โทรให้เพิ่นได้ไหม จำ นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สี่สองห้าห้า
สี่สองห้าห้านะครับพี่น้องเบิ้ง โอ้แม่ใหญ่ครับพี่น้องนี่ ถ่ายใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ถ่ายบักใหญ่ๆเบอเหลือเลย ครับพี่น้อง อ่ะมาจากบ้านไหนเนาะ
นั่นดงธาตุ
บ้านดงธาตุนะครับเอาโจกๆมันหมานครับ
จ้า
สีช้ำๆแดงๆแม่สาวเนาะ
ครับ
เบิ่งลูกพ่อใดนอน
ลูกบิ๊กเบิร์กครับ
ลูก
อืม
ลูกยังก็
ลูกบิ๊ก
ลูกบิ๊ก
อืม
บิ๊กยังครับนี่
บิ๊กก็ก็เออบิ๊กเนี่ย
ลูกบิ๊กเนาะโอ้โค้มโต
ตัวเออ ครับโค้มตัวครับ
โค้มโตมาลูกพ่อเพิ่นซื้อบิ๊กเนาะ
อืม
ลูกบิ๊กพ่อพันธุ์ใหญ่นะครับ เมืองไทยนะครับเปิดไว้เท่าใดก็พอ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้งามๆแม่นี่
ครับ
ครับเอาใส่อีก เบิดแล้วบ่
มีมีตัวเดียวเหลือตัวเดียวครับเออขายแล้วขายเจ็ดตัวศูนย์แปดหก
มีตัวเดียวเนาะเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย ศูนย์แปดหก
สองสองแปด
สองสองแปด
เก้าสามหกสี่
เก้าสามหกสี่ป้าดงามๆครับพี่น้อง
ครับ อยู่กุดจับครับ
อยู่กุดจับเนาะ
ครับห้อยสี
แม่สวยๆครับพี่น้องแม่นี่ ครับเบิ่ง แม่สาวน้อยๆงามๆได้เฮ็ดคอนรอนอยู่
แม่ อืม ปีปีแปดเดือน
ปีแปดเดือน
อ่า
โชคๆมันหมานครับ
ครับสวัสดีครับ
เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
เปิดเศร้าเก้าห้าร้อย
สองหมื่นเก้าห้าร้อยเนาะ
ครับ ม่าน
ท่อง ท่องไป
ท้องแล้ว
ท่องจักเดือนแล้ว
หกเดือน
หกเดือนก็พอได้ไป
โอ้ชื่อว่าได้เด้อบัดนี้
พอบ้านๆเนาะพอบ้านๆพอหลอดอยู่เนาะจื้อบ่ได้เนาะ
บ่พอพอหลอดอยู่ หังบ่หังบ่ได้ใบมา
สูงประมาณร้อยสี่สิบน้ำนี่เนาะสูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับ
ครับ ครับ
มีตัวเดียวบ่พอ
มีตัวเดียว
ครับเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสามสามหก
ศูนย์ ศูนย์เก้าสามสาม
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
ครับ
ครับเอาโชคๆกันมานครับพ่อ
ครับ
นี่นะ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
อันนี้แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่นี่บอก
ครับ
อันนั้นเป็นคู่มาเป็นคู่กัน
โอ้มาเป็นครูเนาะ
สามหมื่นกับห้าร้อย
สามหมื่นกับห้าร้อยนะครับพี่น้อง
ห้องห้อง
ห้องไว้เนาะ
ห้องไว้ซื้อดอก บัตรที่ขายมันมีอยู่ดอกนะ
บัตรสิขายมีอยู่เนาะ
อืมแม่นี่ก็สิบสามห้องไว้
ครับ อันนี้แม่นี่สิบสามนะครับต่อรองได้เนาะ
ก็ได้บดชูตัวได้ละ
ครับแม่สาวตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ ครับเบิ่งเอานะครับ
ตัวได้ไงเรียกเอาตัวน้อยไว้คอย
สูงประมาณร้อย สาม ร้อยสามสิบนะครับพี่น้องเบิ่งไทย ท่าใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่ง ท่าดีๆนะครับ นี่ก็ท่าดีๆเป็นแม่สาวนะครับ อันนี้สิบสาม สิบสามเท่าไรก็พอ
สามซื้อนี่ละ
สิบสามจะซื้อเนาะ
ห้องแล้วเขาบ่ได้ดอกสิบสามห้าร้อย
ครับอืมมีแต่ผู้ต่อลงตี
นี่ถ้าเขาเห็นแต่สิบสองเก้าร้อยอยู่
ให้สิบสองคือบ่เอารถละพอ
มันได้กำไรหน่อยแล้วก็สิบ่เอา
กำไร ร้อยเดียวบ่
ได้กำไรร้อยเดียวเลย
<laughs> เอา ฝากเบอร์โทรด้วยสันพอ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สามศูนย์หกเก้า
สามศูนย์หกเก้า
โอเค
โอเคโชคโชคคุณหมานครับพ่อ
ครับผม
ไปชมตัวต่อไป นี่เท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดพันเก้าครับ
เจ็ดพันเก้าเอา
แมนแถมพันหนึ่งพร้อม
แถมให้พันหนึ่ง
แมน
ป้าดครับครับพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งดู
มีเงินพันแถมให้พร้อม เจ็ดพันเก้าเนาะ
เจ็ดพันเก้าเหลือตัวเดียวเลยครับเมื่อ
ตัวแม่เหลือตัวเดียว
ตัวแม่ครับเหลือตัวเดียว
โอ้ยครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ แถมเงินให้พันหนึ่งนะครับ
ครับ สนใจโทรมาได้ครับเด้อ
ครับอายุจักเดือนจักปีแล้ว
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเนาะ
ครับเรื่องยานม
ครับ เอา
ขายแม่นให้เวียดนามครับ
ครับ ขายแม่เวียดนามแล้วนะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
สองสามเจ็ดเก้า
สองสามเจ็ดเก้า
ครับ
โชคโชคมันหมานครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ เป็นพ่อพันธุ์บ่ครับเนี่ย ลูกลูกพ่อใดเนาะ ลูกเกมบอล อ่าสูงหลายไปไดครับนี่ เท่าไรก็ครับ ร้อยหกสิบบวกครับพี่น้องอายุได้ยักปีแล้วเนาะ สามสิเข้าสามปีเนาะ ครับผสมมาแล้วมันบ่ ทับแล้วนะครับทับเป็นแล้วนะครับพี่น้อง เบิ่งแข้งขา ใหญ่ๆโอ้สูงครับพี่น้องสูงเป็นเต่าไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ
ย่านเราอย่าไปตกกักหลาย
สายหูบ่ครับนี่
ย่านว่าย่านขามันนั่น
หูยาวบ่ หูยาวเนาะ
โหพอดีพอดี
หูพอดี
ห้องสามเก้า
ห้องสามสิบเก้าสิเอาสามสิบเจ็ด โอ้ครับพี่น้องเอามาต่ออีก
ตัว
มาต่อรองเอาอีกนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง
น่ะเจ้ายิ้มเลยว่าเจ้าสิเอาอยู่
เบิ่งเอา เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ขายงัวแมวออก
ศูนย์แปดแปด ห้าเจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดห้อยยังครับ ฮะ
ยินบ่
ห้อยโจเนาะมาแต่บ้านใดเนาะ
ตัว
กลุ่มภาวาปีนะครับพี่น้อง เอาเบิ่ง ถ่ายนะครับ
แต่ว่าจะขาดแต่ว่าตัวมีรายงานข่อยเด้
ถ่ายยังไง
ฟังแต่ที่ก่อน ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นแกนี่สิบสองตัวคือสิบสามบ่
เบิ่งถ่ายครับพี่น้อง
แต่ว่าตัวมีถามว่าได้กำไรหลายปานใดว่าซั่น เราบอกเล่นด้วยดีว่าได้แต่ตัวมีว่าซั่นข่อยอยู่ตัวเจ้าว่าซั่นสิ
โชคโชคมันหมานครับ ครับมาเบิ่งแม่พันธุ์นะครับพี่น้องมาเบิ่งแม่พันธุ์อีกนะครับแม่พันธุ์นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบพุ่นละครับพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสาม สองหมื่นสามนะครับนี่ ตัวละสองหมื่นสามท้องแล้วนะครับพี่น้อง ท้องเบิดนะครับสองตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สองหมื่นสามนะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบ เบิ่งครับเบิ่งทั้งสองตัวนะครับ เบิ่งไทยเบิ่งไทยแม่นี่นะครับเบิ่งไทยแม่นี่ ครับเบิ่งไทย เบิ่งนะครับเบิ่งไทยอีก นะครับเบิ่ง ไทยใหญ่ๆ พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ ฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
ห้าสามหกสอง
ห้าสามหกสองนะครับ อันนั้นแม่นบ่ครับ
อันนั้นขายแล้วครับ
ขายแล้วเนาะ
ยังสองตัวนี่แหละ
อ๋อยังสองตัวนี่ครับพี่น้อง
รับส่งให้ความ
มีรถรับส่งเนาะ โชคโชคมันหมานครับ สวัสดีครับ แม่นี่แม่ม่านบ่ครับนี่
ไอ้เพิ่นว่ามันมาทั้งสอง
ม่านทั้งสองตัวเนาะ
แม่น
ม่านได้จักเดือนแล้วเนาะ
ตัวนี้ห้าเดือนตัวนี้สี่แล้ว
ตัวนั้น ตัวนั้นห้าเดือนเนาะตัวนี้สี่เดือน
ครับ ครับ
สูงร้อยสี่สิบ
ครับ
อันท้องที่ใดเนาะ
อันนี้แม่สาวทั้งสองครับ
โอ้ท้องแรกเนาะแม่สาวทั้งสองนะครับเปิดไว้เท่าใดครับนี่
ท้องแรก ตัวนี้เปิดไว้สาวเก้าครับ
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องเบิ้งโอ้งามครับพี่น้องยาว เบิ้งหน้านะครับหน้าสวย ครับเบิ้ง ครับอันนี้ก็ ครับแม่ม่านคือกันนะครับเป็นแม่สาวนะครับพี่น้อง เบิ้งท้ายนะครับ
ตัวนี้เปิดไว้สาวเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
แม่นี่นะสองหมื่นเจ็ดนะครับ แม่นั่น สองหมื่นเก้าเนาะ
ครับผม
แม่นั่นสองหมื่นเก้านี่สองหมื่นเจ็ดนะครับ ครับเบิ้งท้ายนะครับ เบิ้งท้ายนะครับ แม่สวยๆงามๆเงาครับแม่นี่ ครับต่อรองได้เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
สามสามศูนย์สอง
สามสามศูนย์สองเนาะ
ครับ
โชคโชคมันหมานครับ ครับมีประมาณสำนีเด้อพี่น้อง อยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับพี่น้องราคางัวนะครับมันสิถูกสิแพงจังใดกับเบิ่งเอาในคลิป อ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมผู้อยู่ไกลมาบ่ได้กับมาเบิ่งคลิปอ้ายทิตนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตนำในเด้อพี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ